ไส้หรือปลาร้า
ตอนนี้เริ่มออเดอร์รัวๆแล้วนะ
อันนี้ร้อยยี่สิบครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอยากตำนะคะ วันนี้เรามาแนะนำร้านที่ตลาดนัด เอ่อหลังอำเภอนะคะท่านผู้ชมจังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้เรามาแนะนำร้านเด็ดนะคะท่านผู้ชม แซ่บๆนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านเลยนะจ๊ะ อยากตำบักหำเล็กนะคะท่านผู้ชม อ่าชื่อก็แซ่บแล้วนะคะ อันนี้เป็นเมนู หน่อไม้ วันนี้จะมีเป็นยอดมะพร้าวไหลบัวแตงมะละกอข้าวโพดมีแซลมอนอ๋ออันนี้คือจะเขียนนะคะว่าวันนี้มีอะไรไม่มีอะไรนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเมนูแนะนำทางร้านค่ะท่านผู้ชม เมนูขายดีนะคะก็จะมีเหลาปูม้านะคะหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ เกาเหลากุ้งสดหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเกาเหลาทะเลหนึ่งร้อยห้าสิบเกาเหลาตีนไก่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็เกาเหลาแซลมอนสองร้อยห้าสิบบาท ก็คือจะจดเมนูทางด้านนี้ค่ะท่านผู้ชม สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะพี่ กำลังวุ่นๆเลยนะคะอันนี้พี่เปิดร้านกี่โมงคะพี่
จากตรงนี้ก็ประมาณบ่ายสองเป็นต้นไปครับ
บ่ายสองเป็นต้นไป ถึงอยู่กี่โมงคะพี่ สองทุ่มโอเคค่ะสองทุ่มค่ะท่านผู้ชมนะคะมาแซ่บมานัวกันได้นะคะ ร้านจะอยู่ท้ายๆหน่อยนะคะท่านผู้ชมก็เข้ามาลึกๆหน่อยนะคะ
ชอบหมูยอยัง อ่าจดคิวด้านนี้นะคะไม่เยอะมากครับ
คิวเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม signature โอ้โหตีนไก่ สุดยอดค่ะใช่ไหมพี่ signature นี่ตีนไก่เลยใช่ไหมโอ้โหเอามาเยอะมากค่ะ อยู่นี่สองวันเลยหรือเปล่าคะพี่ อังคารแล้วก็วันศุกร์กับท่านผู้ชมสองวันนะคะ
เธอเนี่ยอะไรฮะจะรวม
ปูปลาร้าขาไก่
แยกกัน
จดใครที่มาไม่อยากรอนะคะก็จดคิวไว้นะคะแล้วก็ไปเดินก่อนได้นะคะแล้วค่อยมาเอานะคะท่านผู้ชม
เขียนชื่อไว้หนู แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวหนูรับ
อืม หอมปลาร้ามากค่ะท่านผู้ชม
อยู่หน้าร้านแป๊บ
อันนี้เหลาทะเลแน่ๆเลย
เหล่าทะเลลวกค่ะ
เหลาทะเลลวกอืม
อันนี้สองอันนะคะ ครับ
แซ่บๆเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้ราคาเท่าไหร่จ้าแม่
นี่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอืม ถุงเบลอค่ะ นัวๆจวดๆนะคะ <laughs> เป็นตาแซ่บ
หน่อไม้ยังไม่มี
อันนี้ขายมาแล้วจากปีพี่
หน้า
สี่ปีอะ
สี่ปีแล้วอืม
น้องจะไปนะ
อย่างเดียวเหรอครับ ไหลกุ้งเผ็ดกลาง กี่ห่อครับ
มีขายที่ไหนครับพี่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ถนนคนเดินค่ะคนจะเยอะกว่านี้
วันพุธ อ๋อถนนคนเดินโอเคค่ะ ถนนคนเดินตรง ศาลพระการ
น่าจะยังไม่ถึงค่ะสักครู่นะคะพี่ น้องขอตัวหมูยอแยกน้ำไม่เอา
อืม
หอมปลาร้ามากค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะคิวมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้ ไม่เกินสองทุ่มนะคะท่านผู้ชมที่นี่จะไม่ดึกนะคะ
อันนี้ขายดี
จะ
ขาไก่
ขาไก่อะ เรา พาไปดูขาไก่ท่านผู้ชม
เธอนี่อะไรซั่วอะไรนะ
อ่าไหลกุ้งมาย่างปูปลาร้าตีนไก่ครับ
อันนี้ปูปลาตีนไก่นี่ไหล
ปูปลาร้าตีนไก่นะคะเนี่ยเมนูแนะนำค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ต้องมาตำนะคะ อันนี้เท่าไหร่กันนะคะ
หกสิบบาทครับปูปลาร้าขาไก่
หกสิบบาทโอเคจ้า
อันนี้ของพี่อาทร
แล้วนี่อะไรนะไหลกุ้งเหรอ
ปูปลาร้าขาไก่ครับ
ปูปลาร้าขาไก่นะคะ
ต่อด้วยข้าวโพดปูม้าไม่เผ็ดมากอีกหนึ่ง
ไทยหรือปลาร้า
ปลาร้าครับ ปลาร้าไปครับน้อง
เนี่ยตอนนี้เริ่มออเดอร์รัวๆแล้วนะคะ
คิวด้านนี้นะคะ
น้องนี่ตัวอะไรนะ
ข้าวหมูยอครับ อันนี้ของพี่ดำครับ มะม่วงปูม้าไม่เผ็ดมากนะครับ
มะม่วงนะ
มะม่วงปูม้าไม่เผ็ดมากอีกหนึ่ง
โอ้
ซื้อไอติมกล่องหนึ่งเค้กอันหนึ่งเนาะไอติมนั่งกินกันตั้งแต่ตั้งแต่
แซ่บๆเลยค่ะท่านผู้ชม
สักครู่ครับอันนี้ของพี่ดำก่อนครับหกสิบบาทครับ
เป็น signature นะคะท่านผู้ชมถ้ามาร้านนะคะ อันนี้เป็นเมนูแนะนำนะคะสั่งสั่งตัวนี้เลยนะคะ แซ่บๆ
ตัวเลยเหรอ อันนี้สองตัว สีเขียว อันนี้สีเขียวอันนี้สีม่วง อ๋อที่บ้านสีแดงโอเค
แซ่บนัว
อันนี้แยกน้ำไม่ใช่เหรอ ไม่ไม่ไม่ชูรสนะ อืม หนึ่งเม็ดอะ ดูต่อไปนะครบแล้วเหรอ อ่า ต่อไปอะไร
ข้าวโพด ข้าวโพดสองเม็ดไม่ล้าหนึ่ง สองเม็ดไม่ล้าแยกน้ำนะครับ สองเม็ดไม่ล้า
ไหลบัวกุ้งสดค่ะท่านผู้ชม อืม สีสันค่ะท่านผู้ชม อันนี้เท่าไหร่คะพี่
อันนี้ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบอื้อหือแซ่บๆค่ะท่านผู้ชม จ้าร้อยยี่สิบนะคะ
หก หกสิบครับ แป๊บนะได้แล้วได้แล้ว
น้องจะไปอะไร
ปูปลาร้าเผ็ดกลางหนึ่ง ครับสวัสดีครับ ครับ แป๊บนึงนะคะคนสวยขอพี่ตักแป๊บนึงอยู่ในโทรศัพท์แป๊บนึง
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานร้าน อยากตำนะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะ ที่ตลาดหลังอำเภอนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะท่านผู้ชม มีทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะคะ เปิดร้านบ่ายสามโมงนะคะ ถึงสองทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อค้ามากนะคะพี่
จ้า
ขอบคุณแม่ค้ามากนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะพี่